เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับคลิปนี้เราอยู่กันใน Roblox กันแบบตามหาเป็ดยาง Find The Rubber Duck Morph ครับผมเย้ เจ้าของ map คนเดียวกับ Find The Flopper นะครับทุกคนเราจะมาตามหาเป็ดยางสุดน่ารักเดี๋ยวนะเมื่อกี้ เนี่ยมี sound effect เป็ดด้วย <laughs> น่ารักจริงๆดูหน่อยสิมีเป็ดให้เราหากี่ตัวมีทั้งหมดยี่สิบเอ็ดตัวนะครับผมเดี๋ยวทำไมหน้า map เนี่ยเขาบอกว่าสี่สิบสองนะครับมีแผนที่อ๋ออีกแผนที่หนึ่ง Candyland Map นะครับเดี๋ยวเราหาแผนที่นี้ก่อนครับทุกคนลองกระโดดขึ้นมาดูบนบ้านตรงนี้ก่อนเลยมันจะต้องมีเป็ดยางสุดน่ารักเจอแล้วและนี่ก็คือ Floppa Duck เย่ เป็ดยางสุดน่ารักครับทุกคนตรงนี้อีกหนึ่ง Queen Rubber Duck กาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองและมีหอยปลาปูเพราะในคลองและมีหอยปูปลาปลาปูหรือปูปลาครับทุกคนจำไม่ได้แล้วเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้มีเสาให้เราขึ้นมาบนหลังคาเราก็จะเจอกับเป็ดฮักกี้วักกี้ ทำไมน่ารักจังเลยมีเป็ดอัลฟาเบตรอด้วยนะครับผมโอ้โหนี่ผมกลายเป็นเป็ดฮักกี้วักกี้ตรงนั้นมีน้ำเป็ดต้องเล่นน้ำไม่ได้แล้วเห็นน้ำแล้วอยากเล่นไปเล่นน้ำกันครับทุกคนโอ้โหเป็ดตัวเบ้อเร่อเลยตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยนี่มันเป็ดยักษ์นี่ไงเก็บได้หรือเปล่าดูสิเอ้ยด้านบนมีและนี่ก็คือเป็ดยางธรรมดา ตรงนั้นเพื่อนเขาไปทำอะไรน่ะนี่มันมีฟองอากาศด้วยอย่าบอกนะว่าตรงนี้ก็คือ Rubber Duck Bubble วู้ฮู้เป็ดฟองอากาศสุดน่ารัก ฉันคือเป็ดทองคำทุกคนครับผมเก็บ skin นี้ไปตอนไหนจำไม่เห็นได้เลยอ๋อผมกด join group เขาไว้ลืมไปเลยนะครับผมทุกคนสำหรับ skin นี้วิธีการปลดล็อกนั่นก็คือกดเข้าร่วมกลุ่มของเขานั่นเองนะครับของผู้พัฒนาเฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เอ้ยบินได้ด้วยตัวอะไรวะนั่นน่าจะเป็นอุปกรณ์ในร้านค้านะครับผมกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองไม่อาบแล้วเบื่อแล้วจะเข้าบ้านแล้วนะในบ้านมีอยู่หนึ่งตัวเห็นอยู่แวบๆเมื่อสักครู่นี้ออร่ามันช่างจ้าซะเหลือเกินนี่ Baby Rubber Duck ครับผมเป็ดอัปเกรดครับเราไม่อาบน้ำในคลองแต่เราอาบน้ำในอ่างอาบน้ำ <laughs> เป็ดรักความสะอาดไม่อาบน้ำคลอง Baby Duck เจอตรงนี้อีกหนึ่งและนี่ก็คือคุณแม่เป็ดสุดน่ารักน่าจะหมดแล้วนะในบ้านตรงนี้โอ้โหถ้าเป็นงูก็คงฉกตาบอดไปแล้วนะครับทุกคนนี่อีกหนึ่งตัวนายเป็ดยาง <laughs> เราพลาดไปได้ยังไงครับเนี่ยไปมาดูด้านนี้กันบ้างนะครับผมมีเป็ดยักษ์อยู่อีกหนึ่งตัวด้านบนจะมีหรือเปล่านี่ผมเจอกบไม่ใช่เป็ดเท่าแต่เป็นเป็ด <laughs> เป็ดกวน เป็ดใส่ชุดกบครับทุกคน ตรงนี้อีกหนึ่งสุดขอบ map เลยวู้ฮู้ Transparent Rubber Duck ครับ ทุกคนจะมองไม่เห็นเรา เพราะเราคือเป็ดโปร่งแสง เห็นไหมเพื่อน เหมือนเขาจะเห็นนะครับ ตัวละครเรายังใสไม่พอครับผม เมื่อกี้เราไปดูบ้านตรงนี้ใช่ไหมตอนแรกอะหรือว่าหลังนี้ เอ๊ะผมก็จำไม่ได้นะครับผม ไม่เป็นไร เราลองมาดูด้านซ้ายตรงนี้กันหน่อยนะครับ จะมีหรือเปล่า ในบ้านมันจะต้องมีสิ เตียงนอนตรงนี้ มีไหม ในอ่างตรงนี้ไม่มี เอ้ย เจอแล้วนี่ไง และนี่ก็คือเป็ดไอศครีมครับผม เป็ดน่ารักซะด้วยกินไอศครีม โอ้ดูสิทำไมตัวลายๆอ่ะ เป็ดตัวนี้ลายมาก เอ้ย ใครแอบเนี่ย แอบไม่เนียนไปเรียนมาใหม่เลยนะ และนี่ก็คือ เป็ด ฮัลโหล เหมือนจะเก็บไม่ได้ตัวนี้ <laughs> เป็นเพื่อนเราแปลงร่างมาแอบหรือเปล่าเนี่ย ทำไมผมเก็บไม่ได้ หรือไม่ก็เป็นโมเดลเฉยๆนะครับ เขาหลอกเราอ่ะทุกคน ผมลืมไปเลยว่า map นี้มันสามารถดูคำใบ้ได้อ่ะทุกคน ดูกันหน่อยนะครับผม Water Rubber Duck ครับ ฉันพนันได้เลยว่าอยู่ในน้ำแน่นอนครับผม ใส่น็อกเกอร์สักขนาดนี้ต้องอยู่ในน้ำแล้วล่ะครับ แต่ประเด็นคือน้ำตรงไหนนี่สิครับ ถ้าไม่ใช่น้ำคลองตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำในบ้านหรือเปล่า แต่ว่าตรงนี้มีหนึ่งครับผมเห็นแล้วและนี่ก็คือ อี อี Rubber Duck สุดน่ารัก เฮ้ย เป็ดยูนิคอร์น เป็ดยูนิคอร์น <laughs> น่ารักจริงตัวนี้เราเก็บไปแล้วเพื่อน ผมอยากได้เป็ดยูนิคอร์นนะ เพื่อนพาไปเก็บทีสิ ตรงนี้มีไหม มีหรือเปล่า ตรงนี้ไม่มีโอเค ตามเพื่อนไปครับผม เพื่อนเขาจะพาเราไปเก็บครับพอบนบกแล้วมีเป็ดยูนิคอร์นตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับผม เป็ดยางต้นไม้ครับทุกคน บริเวณใกล้ๆจุดที่เราเกิดเลยนะครับ ตามเป็ดยูนิคอร์นไปครับ <laughs> เป็ดยูนิคอร์นนำโชค ตรงนี้เจอแล้ว เป็ดยูนิคอร์นเย่ เป็ดยูนิคอร์นสุดน่ารัก บนหลังคาบ้านตรงนี้มันมีเงื่อนงำนี่ไงเจอแล้ว และนี่ก็คือ Leather Rubber Duck ครับผม โอ้ผมรู้แล้วทุกคน เจ้ากิจที่เราเห็นมันบินอยู่บนฟ้า มันไม่ใช่เพื่อนเรานะครับผม มันคือเป็ดครับทุกคน เราจะต้องขึ้นมารอบนต้นไม้ จากนั้นรอมันผ่านมา <laughs> แล้วเราก็เก็บเลย มาเร็วเข้า เจ้าเป็ดกาบกาบ เป็ดกาบกาบมันโดดแตะเย่วู้ฮู้ เป็ดอย่างเยื่อในพุ่มไม้ตรงนี้นี่ไง อีกหนึ่งตัวครับผมเป็ดยางผีดิบผมเจอแล้วผมเจอแล้วและนี่ก็คือ Water Rubber Duck ครับผมคำใบ้บอกอยู่ในน้ำแหมวิ่งวนสามรอบไม่เจอครับที่ไหนได้อยู่ตรงนี้มันเป็นน็อกเกอร์อยู่ใกล้ๆใบบัวนะครับทุกคนที่ใดมีคนที่นั่นแหละมีเป็ดเจอแล้วครับผมอีกหนึ่งตัวและนี่ก็คือเป็ดยางก้อนครับมาเป็นฟอปป้าเลยนะ ตรงนี้นะครับทุกคนผมเหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับแผนที่นี้ Evil Rubber Duck คำใบ้บอกว่าในถ้ำลับมันจะลับสักแค่ไหนกันเชียวมาดูกันสินี่ไงผมเจอถ้ำแล้วครับผมไม่เห็นลับเลยอยู่ตรงนี้ลงมาจากนั้นก็ตามทางมาแล้วก็เก็บเลย Evil Rubber Duck หมดแล้วนะครับในแผนที่เริ่มต้นต่อไปว้าไปที่ Candy Land Map ครับตามหาเป็ดในแดนขนมหวานต่อเลยครับทุกคนดูคำใบ้กันก่อนไหมเอาตัวง่ายๆก่อนก็แล้วกันนะครับเป็ด Jelly Bear เนี่ยใส่หมีน้อยคำใบ้อ่านแล้วรู้เรื่องมากใส่หมีน้อย <laughs> คืออะไรวะบนบ้านตรงนี้มีแน่ครับทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ยเอ๊ะทางขึ้นอยู่ไหนนะโดดตรงนี้ได้ไหมไม่ได้อ่าแต่ตรงนี้โดดได้ครับผมขึ้นมาดูกันเลยจะเจอกับเป็ดอะไรครับผมในบ้านตรงนี้หนึ่งตัวนี่ก็คือ Cookie Rubber Duck ด้านบนหลังคามีอีกหนึ่งครับเห็นแวบๆใช่ไหมทุกคนผมว่าใช่นี่ไงและนี่ก็คือลูกอมยางเดี๋ยวนะผมว่ามันน่าจะเป็นเป็ดสายไหมมากกว่านะครับทุกคนไม่น่าใช่ลูกอมนะเห็นเพื่อนเขากระโดดตรงนี้ครับผมเราก็ขึ้นตามเขาไปเลยครับ obby ไปครับทุกคนโอ้โหเค้กก้อนเบ้อเร่อเลยเห็นแล้วน่ากินหิวว่ามิงก็อยากกินจะกินให้หมดเลยนะ มันช่างหวานหอมโอ้ยอร่อยตรงนี้เจอกับอะไรครับโอ้โหบันไดเพียบเลยเอาเดี๋ยวนะเป็นบันไดหลอกอะทุกคนขึ้นไม่ได้เลยนี่ไงมีบันไดจริงอยู่แค่อันเดียวตรงนี้นะครับผมจากนั้นก็ obby ไปต่อครับตรงนี้โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปมาดูกันครับด้านบนเราจะเจอกับเป็ดอะไรผมว่าเอาวิ่งเร็วออกดีกว่าเออโดดง่ายกว่าเยอะเลยครับผมฮึบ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 โอเคสวยมิงโก้ถึงหรือยังยังไม่ถึงอีกเหรอ เดี๋ยว นี่ไงถึงแล้วถึงแล้วเราจะต้องไต่เชือกขึ้นไปไต่ขึ้นไปเราก็จะเจอกับเค้ก Rubber Duck เจ้าเป็ดเค้กก้อนเบ้อเร่อเลยครับทุกคนกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำช็อกโกแลตโอ้โหน้ำช็อกโกแลตเจอแล้วหนึ่งและนี่ก็คือช็อกโกแลต Rubber Duck เฮ้ยเพื่อนเป็นเป็ด Mommy Long Legs เก็บจากตรงไหนอ่ะพาไปทีตามเพื่อนไปครับผมเดี๋ยวนะคนเดิมใช่ไหมเนี่ยเป็ดยูนิคอร์นใช่ไหมน่าจะใช่ผมจำชื่อก็ได้ ไปไปเก็บกันเพื่อนกาบกาบกาบเป็ดแม่อาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองไม่มีคุกกี้ให้กินมาตรงนี้ครับผม obby เอ้ยอุ้ยได้อยู่อึบโดดมาสวยงามน่ารักมากมิงก็โดดมาเย่และนี่ก็คือ King Rubber Duck ก่อนหน้านี้เราเก็บ Queen ไปแล้วไงในแผนที่ธรรมดานะครับตรงนี้อีกหนึ่งเห็นแล้ว lollipop นี่ก็คือเป็ดลูกอมใช่ไหม lollipop โอ้เป็ดกินจุบจุบ ฟันผุแน่นอนด้านหลังตรงนี้อีกหนึ่งและนี่ก็คือ Candy Cane Rubber Duck ด้านหลังเมื่อสักครู่นี้ที่เราเก็บ lollipop เลยนะครับผมตรงนี้นะตามเป็ด Mommy Long Legs ไปจะพาเราไปเก็บตรงไหนอีกตอนนี้เราเก็บไปได้แล้วเจ็ดตัวครับผมยังเหลืออีกเพียบเลยนี่เป็ดธรรมดาใช่หรือเปล่าไม่ใช่นี่ก็คือ Gumball Rubber Duck อีกหนึ่งตรงนี้แอบโคตรเนียนเลยนี่ครับโอ้โหถ้าผมมาคนเดียวนี่ไม่เห็นแน่นอนครับดีนะเพื่อนบอกเมื่อกี้ว่าเนียนแล้วใช่ไหมครับตรงนี้เนียนกว่าครับผมนี่คือ Cow Rubber Duck โคตรเนียนนะทุกคนนี่นะสังเกตที่อีโมจิตรงนี้นะครับสามารถเข้าไปได้เอาเพื่อนหายไปไหนอ๋ออยู่ด้านบนตรงนี้ตรงนี้เราจะต้องค่อยๆกระดึบนะครับแนะนำให้เอาวิ่งเร็วออกระวังระวังตกเย่ โอ เป็ดโอ อีกหนึ่งตัวครับผมอยู่ตรงนี้ลูกอมข้าวโพดรสเป็ดยางครับผมบอกเลยว่ากินทีฟันแทบหักครับผมตรงนี้นะเห็นแล้วเห็นแล้วสีชมพูมาแต่ไกลเลยนะตรงนี้เราจะต้อง obby ไปครับทุกคนสุดขอบ map มาเอาวิ่งเร็วออกไหมกลัวตะเลิดอะหรือไม่ต้องน่าจะได้อยู่มั้งลองดูครับเฮ้ยโดดโดดโดดมาสวยผมว่าผมเปลี่ยนตัวละครดีกว่าไหมเอฟเฟกต์มันอลังการงานสร้างเกินไปบางทางมาก นี่ก็คือ Mommy Long Legs Rubber Duck ครับผมกดแปลงร่างเลยนี่ตรงโต๊ะนี้ผมยังไม่ได้เก็บเลยนี่คือ Pie Rubber Duck ครับด้านบน lollipop และบนสายไม้ตรงนี้อีกหนึ่งเป็ดไอศครีม <laughs> น่ารักจังเดี๋ยวนะเราเก็บเป็ดเค้กไปแล้วนะเพื่อนเพื่อนจะพาเรา obby ไปไหนด้านบนมันมีแค่ตัวเดียวไม่ใช่เหรออ๋อตรงนี้โอ้โหเราพลาดไปครับผมโดนัทเป็ดครับทุกคนในรูมีวายวู้ฮู้วายมาอยู่ในรูเยิบเริบโดนัทนั่นเองครับเฮ้เฮ้เรามาตรงนี้ไปได้ยังไง Gumdrop Rubber Duck ครับว้าวมีบ้านบอลด้วยเป็ดเล่นบ้านบอลนี่แน่นี่แน่เฮ้ยลอยได้เฮ้ยทุกคนมันสูงมากเลยนะเนี่ย จะกระโดดไปไหนอะอ๋อนี่ไงเป็ดอยู่นี้เอาไม่ใช่เพื่อนเราอ๋อนี่นี่นี่มีอยู่มีอยู่ด้านบนตรงนี้ <laughs> และนี่ก็คือเป็ดพีสุดน่ารักโอ้โหเป็ดเล่นบ้านบอลครับด้านบนใช่ไหมด้านบนมันจะต้องมีเป็ดเยลลี่แบร์นี่อยู่ตรงนี้ตัวเยลลี่แบร์สีแดงนะครับทุกคนตอนนี้เราขาดตัวเดียวแล้วนะครับผมตัวสุดท้ายที่ไม่ท้ายสุดนั่นก็คือเป็ด Rainbow Friends นั่นเองครับอยู่ไหนฮะมันอยู่ไหนคำใบ้บอกว่าเริ่มด้วยการคลิกภาพครับหาทั่ว map แล้วไม่เจอเดี๋ยวนะ ทุกคนอ่านคำใบ้ใหม่ดิเริ่มด้วยการคลิกภาพมันคุ้นๆไหมครับผมว่าน่าจะใช่แล้วแหละเราจะต้องวาร์ปกลับไปแผนที่เก่าแล้วค่อยวาร์ปมาใหม่ครับ มาผมว่า sense ของผมเนี่ยไม่ผิดแน่นอนครับเริ่มด้วยการคลิกภาพอย่างนั้นเหรอหมายถึงให้คลิกใช่ไหมโอ้โหชัดเลยขึ้นรูปมือแบบนี้คลิกปุ๊บนี่ไงมาโผล่ตรงนี้แล้วครับทีนี้เราจะต้อง obby ไปครับโอ้โหเสียวเอาวิ่งเร็วออกดีกว่าเฮ้ยได้อยู่อย่าตกนะมิงโก้นายทำได้นายทำได้เอายังไม่หมดยังมีอีกแล้วครับผม เอออุ้ยเกือบแล้วผมว่ากลับมาวิ่งเร็วดีกว่าครับโอเคสวยโอ้ยโอ้ยตรงนี้เสียวเอาวิ่งเร็วออกแล้วก็โดดมาน่ารักมากมิงโก้จากนั้นโดดไปโดดไปเย้ วู้ฮู้ เราได้แล้วเป็ดย่างสายรุ้งนีออนสุดน่ารักกาบกาบกาบเป็ดสายรุ้งนีออนตาก็จ้องแลมองเพราะในของมีช็อกโกแลตให้กินโอ้โห เราหาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนครบทุกแผนที่ทุกตัวละครครับผมเดี๋ยวนะแผนที่นี้มีแค่สิบห้าเองเหรอน่าเข้าเกมทำไมผมเห็นสี่สิบสองหรือว่าจำผิดเพราะว่าก่อนหน้านี้ยี่สิบเอ็ดบวกสิบห้ายังไงมันก็จะต้องได้สามสิบหกอยู่แล้วครับสงสัยจะจำผิดแมปเอาเลยครับคุณผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปนั้นทุกคนอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบายโอ้ดูดิเป็ดแหวนก็เท่เลยอ่ะมีสายลุงตามตูดด้วยนะครับวู้ฮู้น่ารักมากมีดาวด้วย